สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเก้ค่ะ
คุณเก้นะคะค่ะคุณเก้เอ่อปัจจุบันทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่คะ
ค่ะ ทำงานค่ะ
ค่ะคุณเก้ตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
เรียนอยู่ เอ็น หนึ่ง ค่ะ
ค่ะเก้มีความรู้สึกหรือความประทับใจอะไรบ้างคะที่ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่วันที่เริ่มมาสมัครเรียนนะคะ เป็นทั้งอาจารย์ด้วยแล้วก็ทุกคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เป็นทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ รู้สึกทุกคนเหมือนแบบเป็นกันเอง เหมือนรู้จักกันมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมชอบค่ะ
แล้วก็ประทับใจในอะไรอาจารย์บ้างนะคะที่ได้เรียนกับอาจารย์นะคะ
ก็ รู้สึกว่าอาจารย์คือนอกจากเนื้อหาวิชาที่เรียนเนี้ยค่ะอะไรที่มันสามารถที่จะแทรกได้ไม่ว่าจะเป็นแบบเหมือนวัฒนธรรมญี่ปุ่นหรือว่าสิ่งที่อาจารย์ได้พบได้เจอมาที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็มาเล่าสู่ให้เราฟังเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเออเราไม่เครียดกับการที่จะเรียนทั้งๆที่มันเป็นคอร์สที่แบบ เอ็น หนึ่ง ต้องเตรียมสอบแล้วเงี้ยแต่ทำให้รู้สึกว่าเราอยากที่จะมาเรียนค่ะ
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกครึกครื้นค่ะไม่เคยรู้สึกว่าเรียนแล้วเออเขาเรียกอะไรมันตื่นอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่แบบตื่นตัวกับการที่จะเรียนนะ แต่รู้สึกว่าเออเรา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 อยากเรียนเราอยากมาเรียนหนังสือจังอย่างเงี้ยค่ะ
กลับไปเป็นวัยรุ่นใหม่
<laughs> มันรู้สึกกับเออมันมันไม่ใช่ห้องเรียนเนี่ยเหมือนคนที่แบบมานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมาเล่าสู่มีเนื้อหาอะไรใหม่ๆที่แบบมาคุยกันอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกมันไม่ใช่การเรียนอย่างเดียวนะอะไรเงี้ยค่ะ
คุณเก้จะฝากอะไรบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็รู้สึกขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะที่เอาความรู้ที่ตัวเองมีอยู่อะไรเงี้ยมาถ่ายทอดให้กับคนไทยที่อยู่ที่นี่ได้ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองได้เคยเรียนมาอะไรเงี้ยค่ะเพราะไม่สามารถที่จะไปหาคอร์สแบบนี้วิชาแบบนี้ในเมืองไทยหรือว่าเท่าที่ตัวเองรู้นะคะยังหาไม่ค่อยได้เงี้ยก็รู้สึกขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณเก้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ